มาถึงชนิดและส่วนประกอบของเลือดเนาะเราจะต้องก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเราจะให้เลือดอะไรบ้างเราก็ต้องมารู้ว่าเลือดอะประกอบไปด้วยกี่ส่วนเนาะง่ายๆเลยเลือดประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆเนาะที่เรา รู้จักกัน นะก็คือว่าคือทุกคนก็จะเคยเห็นทิวนี้ใช่ไหมตอนเรียนทิวนี้ปั๊บมา ซึ่งทิวเนี้ยมันก็เวลาไปปั่นเสร็จแล้วอะมันก็จะเห็นเลือดออกมาเป็นเม็ดเลือดแดงอยู่ตรงนี้ โอเคปะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำเลือดสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งไอ้สีแดงๆตรงเนี้ย มันจะรวมถึงแหละถึงเม็ดเลือดเนาะมันจะมีเม็ดเลือดแล้วก็เกล็ดเลือดอยู่ในนี้นะเสร็จแล้วตรงสีเหลืองๆตรงนี้ มาก็คือพลาสมา พลาสมาก็คือน้ำเลือดถูกปะ ดังนั้นอะมองง่ายๆเลยส่วนใหญ่แล้วองค์ประกอบของเลือดจะประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือประกอบด้วยเม็ดเลือดเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเลือดใช่ไหม ทีนี้แต่ในที่เนี้ยเราจะมารู้กันให้เลือดอะก็เลยแบ่งออกมาเป็น4กลุ่มใหญ่ๆซึ่ง4กลุ่มใหญ่ๆตรงเนี้ยนะก็จะได้แก่ Red Blood Cell ก็คือเม็ดเลือดแดงและ White Blood Cell เม็ดเลือดขาวก็คือจะแบ่งจากเกล็ดเลือดอะจะแบ่งจากเม็ดเลือดอะให้กลายเป็นทั้งแดงแล้วก็ขาว แล้วก็มี platelet แล้วก็มีพลาสมาก็คือน้ำเลือดใช่ไหม ทีนี้ต่อไปนะเราก็จะมาดูที่เม็ดเลือดแดงเนาะการให้องค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะมีอยู่2ชนิดก็คือมี whole blood แล้วก็ packed red cell PRC เนี่ยนะ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยจะต่างกันตรงไหนอะมาดูอันแรกอันแรกก็คือ whole blood เดี๋ยวขอใช้สีแดง อันที่หนึ่งคือ whole blood ใช่ไหม whole blood เนี่ยคือมีครบทุกอย่างเลย มีครบทุกอย่างในที่นี้ก็คืออะไร ก็คือมีทั้ง เม็ดเลือดใช่ไหม มีเม็ดเลือดเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเลือดคือได้มาจาก คนคือได้มาจากผู้บริจาคอะได้มายังไงก็คือเอาไปใช้เลยเนาะดังนั้นอะไอ้กลุ่มการให้เลือดแบบเนี้ยมันจึงเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการทั้งน้ำเลือดแล้วก็ต้องการทั้งเม็ดเลือดทุกชนิดจะใช้ในกรณีไหนก็คือในกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือได้รับการเปลี่ยนถ่ายเลือดอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาเมื่อเราให้เลือด whole blood เนี่ย whole blood คือได้มายังไงให้ไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมดังนั้นน่ะการให้ในช่วงแรกอ่ะ 15-30 นาทีแรกอ่ะจะต้องให้ในปริมาณ2 cc per นาทีนะเพราะอะไรเพราะ ป้องกัน เพื่อป้องกันอาการแพ้เนาะ อาการแพ้จากการให้เลือดนะ เราจึงในช่วง30นาทีแรกเราจึงให้ช้าๆ เพื่อสังเกตอาการแพ้จากการให้เลือด แล้วหลังจากนั้นเราค่อยปรับ flow โดยให้เลือดหมดภายใน 2-4 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้คือการให้ whole blood เนาะ ส่วน packed red cell packed red cell ก็บอกแล้วมันเป็นแพ็คเนาะ มันบอกเป็น packed red cell เจ้าแพ็คอันที่สองเนี่ย เจ้า packed red cell เนี่ยคืออะไร ก็คือการปั่นเอาแต่เม็ดเลือดแดงเนาะออกมา ก็คือมีในนั้นอะในถุงนั้นอะก็จะมีแต่เม็ดเลือดแดง เป็นแพ็ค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 อยู่ในถุงนั้น โอเคปะก็มีแต่เม็ดเลือดแดงอย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอื่นเลยปน อันเนี้ยจะเหมาะกับ ให้ในพวกที่ต้องการเม็ดเลือดแดงนะ ต้องการเม็ดเลือดแดง แต่ระวังน้ำเกินอ่ะ กลัวน้ำเกิน ก็เกิดอาจจะในพวกที่เป็น มีโอกาสที่จะน้ำเกินได้ก็จะเป็นพวกหัวใจล้มเหลวหรือน้ำท่วมปอดอะไรเงี้ย หรือไตทำงานไม่ปกติอะไรเงี้ย ก็จะเหมาะที่จะได้ packed red cell เพราะต้องการแต่เม็ดเลือดแดงแต่ไม่ต้องการน้ำเพิ่ม หรือในผู้ป่วยที่ ต้องการเม็ดเลือดแดงนะ แต่ให้แล้วก็ต้องการ factor ด้วยอะไรเงี้ย คือ factor มันก็ต้องอยู่ในน้ำถูกปะดังนั้นอะเราให้น้ำไปจาก factor แล้วก็ให้น้ำจากเม็ดเลือดแดงไปอีกมันก็จะเกิน ดังนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำจากเม็ดเลือดแดงให้กลายเป็น packed red cell เพื่อให้คู่กันไปเนาะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลือดส่วนใหญ่จะต้องให้หมดภายใน 2-4 ชั่วโมง ต่อมาเนาะกลุ่มที่ 2 ใหญ่ๆ กลุ่มที่ 2 ใหญ่ก็คือกลุ่ม white blood cell กลุ่ม white blood cell อ่ะเขาจะเรียกว่า leukocyte concentrate อันเนี้ย ก็จะสกัดออกมาเลยแล้วเหลือแต่เม็ดเลือดขาวเนาะไม่เหลืออะไรเลยก็เหลือแต่เม็ดเลือดขาว มันจะเหมาะไหนๆก็มีแต่เม็ดเลือดขาวอ่ะดังนั้นก็จะต้องเหมาะกับคนที่มีเม็ดเลือดขาวน้อยกว่า 500 มิลลิ ขอโทษ มีเม็ดเลือดขาวน้อยกว่า 500 ลูกบาศก์มิลลิเมตรเนาะหรือผู้ที่มีการติดเชื้อมากกว่า 48 ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ไม่ sens ต่อยาเนาะคือให้ยาก็ ให้ยา antibiotic ไปแล้วไข้ก็ไม่ลงอะไรเงี้ยก็คือมันไม่ sens ต่อยา ความเร็วในการให้อันเนี้ยมันก็จะให้20ถึง50ซีซีต่อ 10 นาทีเนาะอันเนี้ยก็ต้องดูว่าหมอสั่งกี่ซีซีนะ อ่ะเป็นสีบ้างนะ เอาเป็นสีชมพูละกัน ต่อมา packed red cell ไม่ใช่ packed red cell platelet ต่อมาคือกลุ่ม platelet กลุ่ม platelet เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยๆนะ ก็คือมี PC Random Donor Platelet Concentrate 2 Single Donor Platelet ก็คือ SPD เนาะ3 LPPC ก็คือ Leukocyte Poor Platelet Concentrate เนาะ แต่เนี้ยแต่ส่วนใหญ่อะเขาก็จะให้ Random Donor Platelet Concentrate กัน ก็เพราะว่ามันมีแต่เกล็ดเลือดเนาะ อันเนี้ยคือปั่นปั่นเอาแต่เกล็ดเลือดออกมาอย่างเดียว โอเคไหม แต่ถ้าเป็น Single Donor Platelet เนี่ย อันเนี้ยจะเอาเกล็ดเลือดออกมาโดยวิธีการ Platelet per lysate platelet per lysate มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวมีจำนวนน้อยลง ก็คือ โอกาสในการแพ้เลือดของผู้ที่ได้รับไอ้ SPD เนี่ยก็จะน้อยลง แต่ถ้าเขามีประวัติการแพ้เลือดที่รุนแรงมากอะ่ะ เราก็จะต้องให้เป็น LPPC ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องการเกล็ดเลือดนะ เพราะว่ามันจะกำจัดเม็ดเลือดขาวออกไปเลยอะไรอย่างนี้ กลุ่มที่จะให้เนี่ยก็จะต้องเป็นกลุ่มที่แน่นอน ก็คงไม่ใช่กลุ่มที่ต้องการเม็ดเลือดแดงเนาะ ก็คือกลุ่มที่ต้องการเกล็ดเลือด ก็คือมีเกล็ดเลือดต่ำ เกล็ดเลือดต่ำในที่นี้มันก็อาจจะเกิดจาก ดูได้จากมีจุดจ้ำเลือดอะไรเงี้ย หรือว่าดูได้จากผลแลบเนาะ ก็คือมี platelet ที่ต่ำกว่า 50,000 เนี่ย เขาก็จะพิจารณาแล้วว่า เอ้ย ควรจะให้ไม่ให้ดีเนาะ อะไรอย่างนี้ แต่ความเร็วในการให้เนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือ 20-50 ml ใน 10 นาทีนะ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จะให้เหมือนกัน ต่อมาเนาะพลาสมากลุ่มสุดท้ายเลยกลุ่มพลาสมาเมื่อกี้คือเรารู้จักกลุ่มเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็ platelet ไปแล้วแต่ต่อมาคือกลุ่มพลาสมากลุ่มพลาสมาเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆอ่ะขอเป็นสีเขียวละกัน กลุ่มที่1เนี่ยก็คือ FFP Fresh Frozen Plasma อันเนี้ยจะแยกออกมาจาก เลือดสดเลยก็คือได้เลือดมาสมมติว่าได้เลือดมาตอนบ่าย 2เนี่ยภายใน6ชั่วโมงก็คือก่อน2ทุ่มเนี่ยจะต้องแยกเอา พลาสมานั้นออกมาแล้วอะไรอย่างนี้นะอันเนี้ยก็คือกลุ่มแรก Fresh Frozen Plasma เนาะ อันที่2 Frozen Plasma ก็คือมันเป็นเลือดที่ถูกเก็บไว้ในธนาคารเลือดอะแต่เอามาแยกเพื่อเอาพลาสมา3ก็คือ Cryoprecipitate นะCryoprecipitate เนี่ยก็คือการแยกของพลาสมาอีกทีนึงที่แรกเราแยก เม็ดเลือดกับพลาสมาออกมาใช่ไหมแต่เนี่ยเราก็จะแยกพลาสมาออกมาอีกเพื่อเอา Cryoprecipitate ออกมาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ แต่มาดูตัวแรก ไอตัวที่1กับตัวที่2อ่ะจะมีการดึงเอาพลาสมาไม่เหมือนกันแต่ หลักการให้ก็จะเหมือนกันก็คือมันก็จะมีแต่น้ำก็อย่างที่บอกมันก็จะมีแต่น้ำเลือด มันก็จะมี factor ต่างๆที่จำเป็นในการแข็งตัวของเลือดทุกอย่างแต่ไม่มีเม็ดเลือดเลยเนี่ย จะให้ในคนไหนก็จะให้ในพวกที่มี ในพวกที่ขาดดีกว่าในพวกที่ขาด cofactor อะไร cofactor 5 cofactor 9เนาะมีปัญหาเรื่องตับเพราะอะไรเพราะตับอ่ะมันจะสร้าง factor ในการแข็งตัวของเลือดอะไรเงี้ยถ้าเขามีปัญหาที่ตับก็ให้เราระวังไว้ถ้ามันเกิดในช่วงที่แบบ ต้องให้แล้วก็คือต้องให้ก็ให้สงสัยว่า ให้พลาสมาไปเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องตับหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พวกภาวะ disseminated intravascular Coagulation อ่ะ DIC เนี่ยเขาเรียกว่า disseminated intravascular coagulation ก็คือเป็นภาวะที่ การแข็งตัวของเลือดเนี่ย ปัจจัยในการแข็งตัวมันลดลง ทำให้มันเกิดการ bleeding ภายในได้อะไรเงี้ย เออ มีการ bleeding เพิ่มมากขึ้นหรือมีการเสีย เลือดอย่างรุนแรงภายในร่างกายต่อมานะ จากภาวะนี้ ต่อมาภาวะ ITP ภาวะ ITP เนี่ย ภาวะ ITP เนี่ยย่อมาจากอะไรนะ ภาวะ ITP ก็คือ Immune Thrombocytopenia Penic Purpura Immune Thrombocytopenic Purpura อันนี้คือภาวะที่ เหมือนเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อตัวเองอะไรเงี้ย เออ มันทำให้ เกิดการอักเสบหรือเกิดการกัดกินทั่วร่างกาย มันก็จะเกิดแผลใช่ปะพอเกิดแผลอะไรเงี้ย มันก็จะใช้เกล็ดเลือดที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายเกล็ดเลือดพวกนี้มันก็ไม่พออะไรเงี้ย หรือพลาสมาพวกนี้มันไม่พอที่จะไปรักษาแผล หรือรักษาไม่ให้เกิดการไหลของเลือด ไม่ให้เลือดไหลได้อะเออ ไปหยุดเลือดไม่ได้ สุดท้ายมันเลยเกิดการ bleeding ภายในตามมา หรืออาจจะเป็นในกลุ่มพวก ฮีโมฟิเลีย B นะ หรือคนที่มี PT ratio มากกว่า 1 ต่อ 5 หรือคนที่ขาด prothrombin complex นะ พวกอะไร พวก 2 7 พวก 2 7 9 แล้วก็ 10 เนี่ย เออ factor 2 7 9 10 อะไรเงี้ย ก็อาจจะพิจารณาให้ FFP ไปนะ แต่ cryoprecipitate เนี่ย ในกลุ่มที่ 3อะ cryoprecipitate เนี่ย ในเนี้ยจะมี factor ที่เรียกว่า factor 8เนาะ factor 8 fibrinogen เนาะ เหมาะให้กับใคร เหมาะให้กับฮีโมฟิเลีย A และเหมาะในผู้ป่วยที่เป็น von Willebrand disease เนาะ หรือขาด fibrinogen แต่กำเนิดอะไรเงี้ย ก็จะจำเป็นที่จะต้องให้ cryoprecipitate แต่ถ้าไม่มี cryoprecipitate ก็ต้องให้ frozen frozen ไป หรือ FFP เนาะ หลักในการให้เลยเนี่ยก็คือ5ถึง 10 ml ต่อ 1 นาทีนะ ให้หมดภายใน 1-2 ชั่วโมง อันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมของการให้เลือด คือบางทีอะเวลาเราไปเปิดชาร์ตอ่านเราก็จะต้องรู้ว่าหมอให้เลือดไปเพราะอะไรอะไรเงี้ย เออ ถ้าเราพอรู้เราก็จะไปต่อแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็จะสนุกในการขึ้นวอร์ดต่อไปอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่ฝากมา ก็ จบแต่เพียงเท่านี้
Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.